เฮาตามหาความสุขให้กับเจ้าของมาโดนปานใดแล้ว บางหม้องบางเหตุการณ์ก็เฮ็ดให้เฮายิ้มได้ หัวได้ ม่วนจนลืมฝน ลืมฟ้า แต่บางเทื่อก็เศร้า ความเศร้า ความโศกอยู่กับเราโดนกว่าความสุขอีกเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราหาความสุขเพื่อลืมความเศร้า บางคนอยู่กับความทุกข์มาโดนเกินไป มารู้ตัวอีกเทื่อก็กลายเป็นคนซึมซึมเหงาเหงา จากคนร่าเริงก็กลายเป็นคนอมทุกข์อมโศก คนอยู่ใกล้ก็เป็นห่วง บ่สบายใจไปนำ ทุกความเมื่อย ความท้อ ความสิ้นหวัง มันเลยเฮ็ดให้เรานำหาความสุข แต่ความสุขของแต่ละคนมันบ่ส่ำกันครับ บางคนมีความสุขอยู่กับการใช้เงินหรูหราไปเที่ยวสถานที่ดังๆ ตรงกันข้ามกับบางคนที่มีความสุขไปตามวิถีชีวิตเจ้าของ ชาวไร่ชาวนาบ่เคยได้ออกไปเที่ยวไสไกลไกล มีความสุขอยู่กับการได้เว้านัวหัวม่วนกับไทบ้านนำกัน ได้หาอยู่หากินตามประสา มันเป็นอาชีพที่ใช้แรงหลายกว่าใช้ความคิด อยู่ง่าย กินง่าย เรียบง่าย ใช้เงินเท่าที่มี